สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบค่ะ ในคลิปนี้กบจะมาพูดถึงเรื่องดาวพฤหัสบดีที่ทำการยกย้ายราศีนั้น จะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีกันย์ค่ะ โดยในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ในเวลา สองนาฬิกาห้าสิบนาทีดาวพฤหัสบดีจะเดินโคจรยกย้ายราศีจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกร และจะอยู่ไปโดยประมาณ สี่ เดือนครึ่งค่ะ โดยอยู่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ค่ะ ดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ เป็นดาวบุญค่ะ โดยมีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวพุทธจริตค่ะ เป็นดาวที่แสดงสภาวะของสติปัญญา การพิจารณาไตร่ตรอง ความสุขุมรอบคอบ การรู้เท่าทันในธรรมชาติและอารมณ์ การใฝ่หาความรู้ มีความฉลาดรอบรู้สูงค่ะ รักความยุติธรรม จิตใจดีมีเมตตา มีความโอบอ้อมอารี มีคุณธรรมจริยธรรมสูง และมักจะมองโลกในแง่ดีค่ะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินจรถึงดวงชะตานะคะ มักให้คุณมากกว่าให้โทษค่ะ แสดงออกในเรื่องของความสุขความสำเร็จความโชคดี โชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์และเงินก้อนใหญ่ค่ะ และเมื่อถึงคราวที่ให้โทษนะคะ ดาวพฤหัสบดีก็จะให้โทษไม่รุนแรงค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงกันที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ท่านสามารถนำวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดที่แน่นอนและจังหวัดที่เกิด เข้าไปผูกดวงวางลัคนาได้ฟรีที่เว็บไซต์พยากรณ์ ดอท คอม ค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในช่วงสี่เดือนครึ่งถัดจากนี้ ดาวพฤหัสบดีจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของชาวราศีกันย์กันบ้างค่ะ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีจะโคจรยกย้ายราศีเข้าเรือนปุตตะ ซึ่งเรือนปุตตะนี้นะคะ สำหรับชาวราศีกันนั้นเรือนปุตตะก็หมายถึงบุตรบริวาร ความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จ โชคลาภ ความรื่นเริงบันเทิงใจ การคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ ความหวัง และความรักค่ะ อีกทั้งชาวราศีกันย์นั้นนะคะยังได้เกณฑ์ที่เป็นเก้ากับดวงชะตาจากดาวพฤหัสบดีอีกด้วยซึ่งถือเป็นเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสบดีให้องคุณกับดวงชะตาอย่างมากเลยล่ะค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีกันย์นั้น มีความโชคดีมีโชคลาภทางการเงินอย่างง่ายๆค่ะจะหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะคะการงานก็มีโอกาสเติบโตมีความเจริญก้าวหน้า มีโอกาสได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าปรับเงินเดือนค่ะ ท่านที่ ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ สำหรับท่านที่รองานนะคะก็มีโอกาสที่จะได้งานค่ะ และท่านที่ประกอบธุรกิจการค้านะคะก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ซื้อง่ายขายคล่องค่ะ หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมีกำไรงอกงามนะคะจะทำการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ในการขยับขยายกิจกรรมการงานให้เติบโตเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น หรือมีโอกาสที่จะคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในเรื่องของโครงการใหม่ๆ และถ้ากรณีที่ท่านทำอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการใหม่สิ่งใหม่ก็จะบังเกิดเป็นผลประโยชน์และรายได้หรือว่าผลกำไรที่ดีงามอีกด้วยล่ะค่ะ ดาวพฤหัสบดีนั้นยังหมายถึงเงินก้อนใหญ่อีกด้วยนะคะเมื่อเดินจรในเรือนปุตตะซึ่งหมายถึงเรือนของโชคลาภ สำหรับนักเสี่ยงโชคท่านก็มีโอกาสได้โชคได้ลาภที่เป็นลักษณะของลาภฟุกลาภลอยค่ะ เรียกว่าชาวราศีกันย์นั้นจะมีโชคลาภทางการเงินที่ดีนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของรักรักใคร่ๆนะคะ ท่านก็จะมีโอกาสสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาค่ะความรักของท่านในช่วงสี่เดือนครึ่งถัดจากนี้นะคะถือเป็นช่วงเวลาดีๆค่ะท่านจะโชคดีในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะท่านมีโอกาสจะได้พบเจอคนรู้ใจค่ะ ส่วนคนมีคู่ท่านก็จะได้มีเวลากุ๊กกิ๊กเอาใจใส่ดูแลกันและกันมากขึ้นค่ะ ท่านที่ต้องการบุตรเอาไว้สืบสกุลนะคะท่านก็มีโอกาสจะได้บุตรไว้สืบสกุลสมใจปรารถนาค่ะ และสำหรับท่านที่มีบุตรบริวารนะคะ บุตรบริวารของท่านก็จะมีความสำเร็จค่ะ ทำให้ท่านนั้นได้รับการแสดงความยินดีหรือว่าท่านพลอยชื่นอกชื่นใจไปกับพวกเขาด้วยเช่นกัน จึงถือเป็นช่วงเวลาวันชื่นคืนสุขสำหรับชาวราศีกันเลยล่ะค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีเดินจรอยู่ในตำแหน่งที่เป็นห้ากับดวงชะตานะคะ โดยท่านหลวงวิสารดรุณกรท่านได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่า พฤหัสบดีเป็นห้าเพราะปีชา ได้ลาภาโดยสบาย บทกลอนก็หมายถึงชาวราศีกันย์นั้นจะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมการงานการเงินความรักโชคลาภและเรื่องอื่นๆที่ท่านปรารถนา โดยสิ่งนี้ก็จะได้มาจากความรู้ความสามารถของชาวราศีกันย์นั่นเองค่ะ และการทำนายดวงนี้นะคะ ถือเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องมาจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้นก็มีดวงดาวตั้งรับที่แตกต่างกันออกไปค่ะ หากท่านมีดาวตั้งรับที่ขัดแย้งกับดาวพฤหัสบดีอยู่ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าท่านนั้นไม่ได้รับองคุณจากดาวพฤหัสบดีได้อย่างเต็มที่ค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่าดาวพฤหัสบดีนั้นเดินจรมาให้คุณกับดวงชะตามากน้อยขนาดไหน ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาจากโหรส่วนตัวของท่าน หรืออาจจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงกันบ้างนะคะ ในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนั้น หลวงปู่ล่าท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงบุญที่เราทำนั้นจะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะ ช่วงไหนที่ดวงเราไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับจนเกินไปค่ะ และช่วงไหนที่ดวงเราดีนะคะ บุญก็จะเป็นตัวช่วยอุ้มชูดวงชะตาของเราให้ดวงเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ โดยการทำบุญนั้นไม่ว่าจะเป็นการทำบุญให้ทานรักษาศีลหรือว่าการเจริญภาวนา ล้วนเป็นสิ่งดีงามทั้งสิ้นนะคะ โดยอาจารย์กบจะขอแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของการกราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพต่างๆ สำหรับเสริมดวงชะตาให้กับชาวราศีกันย์ดังนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นทริคแนะนำสำหรับการกราบไหว้ขอพรในเรื่องของการขอโชคขอลาภนะคะ ว่ากันว่าเทพต่างๆที่เรานิยมกราบไหว้บูชานั้น แล้วก็โดยเฉพาะท่านที่โดดเด่นในเรื่องของการขอพรในเรื่องของการให้โชคให้ลาภนะคะ เช่นแม่ตะเคียน พี่จุกหรือว่าไอ้ไข่ ว่ากันว่าท่านเหล่านี้เนี่ยมักจะให้โชคลาภได้อย่างแม่นยำในช่วงแรกๆที่ได้อัญเชิญขึ้นไปประดิษฐานณสถานที่แห่งนั้นๆค่ะ เพราะว่าในช่วงแรกๆนะคะ ท่านเหล่านี้เนี่ยยังไม่มีลาภสักการะใดๆค่ะ เช่นยังไม่มีเสื้อผ้า ยังไม่มีเครื่องนุ่งห่ม หรือว่ายังไม่มีบริวารวัตถุสิ่งของ ท่านก็มักจะดลบันดาลให้บุคคลที่ไปกราบไหว้ขอพรจากท่าน เช่นขอโชคขอลาภ ให้ได้ในสิ่งที่ต้องการสมใจปรารถนา และเมื่อใดที่เอ่อเมื่อที่ ชาวบ้านที่ไปขอโชคขอลาภนะคะ หรือว่าท่านใดที่ไปขอโชคขอลาภเนี่ย ได้สมใจปรารถนาแล้ว บุคคลต่างๆเหล่านั้นล่ะค่ะ ก็มักจะซื้อข้าวของเครื่องใช้ อันเป็นลาภสักการะไปถวายเป็นการตอบแทน โดยเชื่อกันว่านานวันไปค่ะ เมื่อท่านเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแม่ตะเคียน พี่จุกหรือว่าไอ้ไข่เนี่ยค่ะ เมื่อท่านได้ลาภสักการะเป็นสิ่งตอบแทนมากมายจนล้นแล้ว ประมาณว่า กูพอแล้ว ได้เยอะแล้ว การให้โชคให้ลาภกับบุคคลต่างๆ ที่ไปกราบขอพรขอโชคขอลาภนั้น ก็จะเริ่มให้ยากขึ้นค่ะ ดังนั้นเมื่อชาวราศีกันย์ทราบข่าวว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่หรือว่าเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใด ไม่ว่าจะเป็น แม่ตะเคียน ไอ้จุก ไอ้ไข่อะไรพวกนี้นะคะ ถ้าได้อัญเชิญมาประดิษฐานณสถานที่แห่งนั้นใหม่ๆแล้วก็ หากท่านต้องการที่จะกราบไหว้ขอพร ขอโชค ขอลาภ ก็ให้รีบไปขอกันตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยค่ะ ท่านก็จะมีโอกาสได้ในสิ่งที่ปรารถนาสมใจค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีกันย์นั้นโชคดีมีความสุข ใครเห็นก็รัก ใครเห็นก็เอ็นดู ทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยกันน้อยๆได้เงินมากๆนะคะ หยิบจับอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทองค่ะ ขอให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภทางการเงินอย่างง่ายๆ เฮงเฮงปังปังกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กบในการผลิตคลิปดีๆเพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวและแจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ